ไม่รู้สึกว่ามันเลอะตา
ปิงก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอะ
ปิงจะว่ามันเลอะจมูกแล้วด้วยนะ
แม่งมาเป็นกรอบเลย
แล้วดูมันเลอะ
ออกไปก่อน
มานี่มาเดี๋ยวเจ๊แต่งหน้าปิงให้ดู
พอแล้วพี่นอนแล้วพี่ง่วงนอน
ไม่แต่งหน้าผู้ชายแต่งหน้าผู้ชายอ่ะ
เจ๊ปิ่มปิงจะนอน
ปิงหลับไปเลยปิงหลับไปเลยเดี๋ยวเจ๊ทำให้
ไม่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ล้างให้เลยปิงแค่อยู่เฉยๆเดี๋ยวเจ๊ล้างหน้าให้เธอก็นอนไปเลยเนาะ
ไม่เอา
อ่ะดูนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือครีมกันแดดนั่นเองของชิเซโดนะคะอันนี้ไปซื้อที่ญี่ปุ่นมานะ
แล้วปิงจะล้างไงอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ล้างให้
ชัวร์
ชัวร์
ง่วงนอนเจ๊ปิ่ม
เวลาทานะครีมกันแดดนะห้ามงก เราก็ต้องทาให้ทั่วไปหน้า นี่ นี่โดยเฉพาะหน้าผากนะกับพวกหน้าแก้มนะต้องทาให้ทั่วหน้าเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้เป็นจุดๆ
ว่าปิงไม่เคยทาครีมหน้าผากเลย
ไม่น่าล่ะหน้าผากปิ๊งเลยดำสุดไงปิ๊งแค่หัวล้านว่าเออบ้านเราเป็นเหมือนกันหมดเลยตรงเนี้ย
อะไรเขาเรียกว่าลายผมเว้ย
ครีมรองพื้นนะ นี่ปิงเชื่อใจเจ้สิเจ้เนี่ยไปเรียนแต่งหน้ามานะเว้ย
อืม อ๋อ
กันแดดไง
ไม่ชอบแฉะๆเลยเจ๊ปิ่ม
ปิงหน้าแห้งมากเลยนะเนี่ย
หล่อไปว่าหน้ามันจะตาย
ปิงหน้าแห้งเว้ยปิงมันแห้งขาดน้ำอ่ะ
เออมึงกินน้ำน้อยอ่ะไม่ค่อยได้ซื้อเข้าห้องเลยเพื่อนแม่งขโมยกินหมด อ้าวทำไมหน้าเราใกล้แล้วล่ะ
แต่เจ๊ไม่มีคอนซีลเลอร์ที่เป็นสีเดียวกับปิงเลยอ่ะ มีอีกวิธีหนึ่งนั่นเองนั่นก็คือการเอารอง
เขาบ่นอะไรของเขานะครับ
นั่นก็คือการเอารองพื้นนะที่ปกปิดดีเนี่ยมาทำเป็นคอนซีลเลอร์แทน เพราะว่าถ้าปิ่มเอาคอนซีลเลอร์ของปิ่มเนี่ยทาเนี่ยรับรองว่าวอกมองบน
บีชูบีชูอีกแล้วเหรอ
yes
ครับ
นี่เห็นไหม
ทนไม่ไหวอ่ะ
ดูตาสองข้าง
โอ้โห
เห็นได้เห็นได้เห็นได้
มันคนละคนกันเลยอ่ะ
เจ้รู้แล้วข้างนึงเจ้ทำเป็นผู้หญิงข้างหนึ่งเจ้ทำเป็นผู้ชาย
เจพี่ปล่อยพี่ไปนอนเถอะ
ไอเดียก็เริ่มมันเจิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ไปทำกรรมอะไรมาวันนี้
มองบน นวลเนียน
อืมพอใจยัง
เดี๋ยวตอนนี้นะคะปิ่มก็จะทำแยกเป็นสองฝั่งนะคะเป็นฝั่งผู้หญิงฝั่งหนึ่งแล้วก็ผู้ชายฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาทำฝั่งผู้ชายก่อนนะฝั่งผู้ชายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ลงแป้งเลยจบเสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่เอาดิ เอาผู้ชายแบบสองฝั่งเลยได้ไหมอ่ะ
อันนี้นะคะคือแป้ง อี จี Lip นั่นเอง ซึ่งมันเป็นแป้งที่ถูกและดีมากเลยนะเซตคอนซีลเลอร์ก่อนเซตใต้ตามองบน เซตใต้ตาก่อน นะ อันนี้เป็นแป้งคุมมันนะจริงๆหนุ่มๆก็ใช้ได้นะ
คุมใครนะ
คุมมัน
มันนี่ใคร
นี่แล้วเราก็ทาลิปมัน ผู้ชายก็ทาลิปมันได้นะเราก็จะใช้ลิปมันอันนี้เนี่ยน้องๆผู้ชายก็พกกันได้เพราะว่ามันก็ดูไม่ตุ๊ดมากใช่ไหมอืม
ผู้ชายใช้วัสลีนครับ
อ่ะ ใช้วัสลีนเราจะทาแค่ครึ่งปากเพราะอีกครึ่งปากเราจะทาเป็นลิปโอเคค่ะคราวนี้เราก็มาดูหน้าฝั่งผู้หญิงกันบ้างนะคะหล่อ
อันนี้หน้าฝั่งผู้ชายครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวเราดูฝั่งผู้หญิงยังไม่เสร็จลงไปที่ไม่ได้ใช้แป้งผสมรองพื้นเพราะว่าไม่มีสีของน้องชายนะคะมองบน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องหาอะไรมาปัดคิ้ววิธีปัดก็คือเราจะต้องปัดลง แล้วก็ปัดขึ้น อย่างนี้นะให้มันทั่ว ฟุบแล้วก็ปัดไปตามทางอุ้ยคอคอลอยมาก
น่าเกลียดสุดๆ
ไม่เป็นไรเรามี contour contour สามารถแก้ไขทุกอย่างได้เราก็เอา
เร็วๆเดี๋ยวกล้องร้อน
นี่เห็นป้าเห็นความอ่อนของคิ้วป้า เออ
เกาหลีสุดๆอืมคิ้วนี่เห็นได้ชัดเลย
แต่งตาเนาะ แต่งตาเอาตาสีอะไรดีอ่ะผู้หญิงอ่ะสีชมพู
โหมุมนี้ดังแม่งมา
แล้วก็เอา primer ลงก่อนนะคะทาให้ทั่ว ตาเลยเลยคราวนี้ปิ่มก็จะมาใช้ Sleek นะคะที่มันเป็นแบบว่า colorful มากๆนะจ๊ะอันเดียวกันกับที่มันใช้กับหน้าฉันเนี่ยดูหน้าฉันสิอันนี้ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ทาไปเลยนะจ๊ะทั่วตามันหลับแล้วอ่าสวยงามตามท้องเรื่อง
ไม่เห็นจะต่างเลย
เดี๋ยวสิโอเคเราก็จะเห็นว่าตาข้างนี้สว่างขึ้นแล้วนะคราวนี้เราก็จะนางบอกว่าไม่เห็นความต่างนะคะเราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะนั่นก็คือสี สีนี้ นะจ๊ะอ่าเห็นความต่างแน่นอนทาที่หางตา ดูนะจ๊ะ แตะปึ๊บ ปาด อ่า ชุบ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  แหมมันจะต้องเหมาะกับในธีมที่เจตั้งชื่อไว้แน่ๆชายหนุ่มเจอเพศที่แท้จริง
อสรพิษ
สักพักหนึ่งจะเริ่มมีน้องผู้ชายเข้ามาถามกันเยอะขึ้นนะว่า สามารถซื้ออันโน้นได้ที่ไหนอันนี้ได้ที่ไหนอันนั้นได้ที่ไหนอ่าเราก็จะเห็นแล้วว่าสีเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะชัดขึ้นมา
อืมคำ
ในระดับหนึ่งนะคะเห็นไหมอ่าคราวนี้มันยังเข้มไม่พอไงนะเราก็เลยจะต้องใช้อ่าสีชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกนะคะอันนี้นั่นเองนะจ๊ะ
ไม่ติด
กลัว
เฮ้ยชมพูแล้ว
แต่ว่าในกล้องมันยังไม่ชมพูไงเดี๋ยวเจ๊ต้องเพิ่มให้มันชมพูกว่านี้นิดหนึ่งนะ ก็ตึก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 โอ้โหนี่ชมพูชัดเจนเลย <laughs> ค่อยๆเกลี่ยสีชมพูเข้มเนี่ยเราก็จะลงแค่ปลายๆนะแล้วก็เอา สีชมพูอ่อนก่อนหน้าที่เราจะลงสีชมพูเข้มเนี่ยนะ เติมเข้ามาให้มันถึงสักกึ่งกลางเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเบลนสีกันนะจ๊ะ ดีงามบานตะไทย
แล้วผู้หญิงมันแต่งหน้าเองยังไงวะเนี่ยมองเราเห็นเนี่ย
ก็หลับตาข้างหนึ่งไง ผู้หญิงเนี่ยเขามีความสามารถนะฉันบอกเลย นี่แล้วคราวนี้นะคะเราก็จะใช้แปรงนะคะ blend หน่อยแต่คราวนี้แปรง blend เนี่ยเราก็จะใช้กับสีเข้มปกติเขาจะ blend กับสีแบบเบจสีอะไรใช่ไหมแต่เรายังเข้มไม่พอไง นะเราก็เลยต้องใช้สีชมพู นี้ ตอนนี้ก็ทำหน้าได้นะทำไปนี่เลยโอ้โห สดใส แปรง blend นะคะ blend ให้มันให้มันเอ่อเข้ากัน เออเฮ้ยเจ๊ว่าต้องเพิ่มสีชมพูอีกหน่อยวะ
พอเถอะ
มันไม่ค่อยเห็นไงหางตา
เห็นเนอะตาบอดแล้วเห็นไม่เห็นเนี่ยฮะหาหมอเหอะ
<laughs> เออเนี่ยมันต้องให้เห็นหางตาอย่างนี้ <laughs> มีความเป็นผู้หญิงสูงมากสีกาลาปากอสนะคะ
คือสีดูหุ้ม
อันนี้ อันนี้สีกาลาปากอสจะบอกว่าดีมากของนาสนะจ๊ะทาได้แบบสีเดียวทาได้แบบเลิศมากอะ เสนอหน้าเข้ามาหน่อยสิจ๊ะ แล้วก็จุ๊บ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 
นี่สีอะไรอ่ะ
กาลาปากอส
น้ำตาลเหรอ
yes นี่ไงก็จะเป็น smoky pink ละเลิศมาก
ทำไมไม่เรียกว่าสีน้ำตาลอ่ะ
ถ้าสีน้ำตาลมันก็จะธรรมดาเกินไปไงเราก็เลยเรียกว่ากาลาปากอสคราวนี้นะคะเราก็จะใช้สีใน
สีเหมือนขี้วัวเลย
palette เดียวกันก็คือสีนี้นั่นเองไม่รู้ชื่อแต่ว่ามันจะเป็นสีแบบ
เป็น กลาบากาสไวท์
วิงวิงอ่ะเหมือนแชมเปญแชมเปญนะลงที่บริเวณหัวตา อย่างนี้นะจ๊ะ อ่าแล้วก็มาที่เบ้า นี่ตรงหัวตานิดนิดนึงก็จะเห็นถึงความวิ้งของหัวตาเราก็จะมา กรีดอายไลเนอร์กันเลย
ไม่เอาขอร้องไม่กรีดไม่กรีดไม่ได้
จะทำให้มันกรีดได้
ไม่ได้พิงคันตาจะเป็น
อืมได้ใช้แบบว่าเป็นแบบ auto pencil นะอันนี้ก็เป็นของ อี ทู ดี นะคะ อ่ะวิธีกรีด
อีตูดไอจุด
วิธีกรีด ต้องแหกตาขึ้นมาอย่างนี้
โอ้ย
แล้วก็อึ๊บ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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
มันไม่เจ็บหรอกนะผู้หญิงก็ยังทำกันได้
มันคันเจ็บมันแพ้
อืม นิดเดียว
เอ้ย
อ่า อ่ะพอสงสารสงสารเดี๋ยวติดขนตาปลอมแทนก็ได้
ไม่เอา
อยากจะดัดขนตาน้องชายแต่ก็สงสารแต่ก็จะดัดนะนะ
เหมือนยังอ่ะ
เพราะว่าอิจฉานางอิจฉานางเพราะว่านางเป็นผู้ชายที่มีขนตายาวกว่าปิ๋ม
ไม่ได้
ลืมตามองล่าง เจ็บแล้วก็บอก
เจ็บ
อีกนิดนึง
เจ็บ
ยังไม่ได้ดัดอ้า
อ่ะ เจ็บ
เออเอองอนงอนเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวผมจะงอนคุณแล้วเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อเอาแล้ว เอาออกไป
อ่ะแล้วเราก็จะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะนี่จะบอกทริคให้นะเวลาที่เราจะปัดขนตาให้คนอื่นนะเราก็ให้เขาหลับตาไปเลย อืมแล้วก็เป็นการดึงหนังตาเขาขึ้น แล้วก็ปัดอย่างนี้ นะ เออหุยปิ๊งขนตาปิ๊งฟูร่ามากอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ปิ๊งเฉยๆนะไม่งั้นมันจะเลอะข้างล่าง
มันเฉยไม่ได้เจ๊ปิมโอ้โหแฉะเจ๊ปิม
จะปิ๊งก็อย่าไอ้นี่ดิโอ้โหปิ๊งดูดิขนตาปิ๊งฟูร่ามากเลยอะ
มันแฉะ มันแฉะ
มันเหนียวใช่ไหม อ๋ออันนี้มันจะเหนียวนิดนึงอะปิ๊งคราวนี้นะคะเราก็มาเขียนใต้ตาล่างกัน
มันเหนียวมากเลยนะตอนเนี้ย
อืม นี่เจ๊ยังไม่ได้ปัดขนตาล่างปิ๊งเลยนะมองบน อึบ
อะไรเนี่ย
อึบมองบนอึบอึบ
ไม่ไหวแล้ว
อ่าเห็นไหมคะขนตาล่างเนี่ยก็จะมีสีชมพูขึ้นมาแล้วอ่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหมือนวิ่งโดนต่อยมาเลยอ่ะ
<laughs> เออนับถือถึงความพยายามของน้องชายเอ๊ะเห็นไหม
ตายเหมือนแบบหางประกาศเนี่ยเลย
<laughs> นั่นแหละปิง reference เจหางประกาศคราวนี้นะคะเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะอันนี้นะ
หางประกาศ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเราก็จะใช้อันหนึ่งที่มันเหนียวน้อยลงนะคะเพราะน้องบ่นว่ามันเหนียว
อีกแล้วเหรอ
มองบนอันนี้ต้องมองบน มองบนนะ อย่ามองล่างเด็ดขาดเลยนะ เออเอออ่าโอเคโอเคโอเคเราก็มาไลท์กรอบหน้ากันเลยที่ปิ่มบอกว่าเราสามารถจะแก้ไขได้นะนั่นก็คือเราจะใช้ contour ที่สีเข้มที่สุดของเราที่เรามีนะคะนั่นก็คือฟูล่านั่นเอง นี่ดึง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 เห็นไหมเข้มขึ้นเลย
เหรอ
ใช่เนี่ย
เหมือนพี่ไม่รู้สึก
นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นมันเข้มเห็นเข้ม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 ขึ้น
อ๋อ เหลืองเชียว
เข้มขึ้นมา เข้มขึ้นไหมตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สีเดียวกับคอนะคะ หน้าก็จะลอยเกินไปเห็นไหมเห็นไหมเริ่มสีเดียวกันแล้วเห็นไหมหลายๆคนที่เป็นนะก็คือหัวเถิกเนี่ย หัวเถิกขึ้นมาตรงเนี้ยเดี๋ยว เจ๊ปิ่มจะสอน
มันไม่เธอ
คือถ้าสมมุติว่ามันเดี๋ยวนี้มันมีทรงฮิตๆใช่ไหมล่ะที่น้องๆผู้ชายอ่ะชอบมัดผมไม่รู้อ่ะนะว่ามันเรียกว่าอะไรอะนะ ก็เห็นน้องชายทำจำได้เลยว่า วันแรกที่มันทำมาที่บ้านนะพ่อเงิบอ่ะ
วันแรกที่เราทำกลับไปที่หออ่ะเพื่อนซื้อน้ำแดงมาให้เลย นึกว่ากุมาร Someone calling me.
ใครอ่ะ
It's fucking Jim White.
บอกว่าเดี๋ยวโทรกลับแต่งหน้าอยู่
ฮัลโหล เดี๋ยวกูโทรหามึงพี่สาวกูแต่งหน้าให้กูอยู่อะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเขาก็จะฮิตทรงเนี้ยกันอ่ะ เนี่ย
มันไม่ได้เป็นไอ้อย่า
เนี่ยที่เขามัดจุก
มันไม่ได้บานอย่างนี้เฟรมอยากกินซูชิจัง
นี่เลย เออเดี๋ยวพาไปกินนะเย็นเนี่ย นี่เห็นปะเห็นไหมว่าสีมันใกล้เคียงกันแล้ว อ่าแล้วคราวนี้เราก็ blend คราวนี้ที่เจ๊บอกว่า ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าเจ้เลยนะเพราะว่าน้องชายมานะเห็นความเถิกของหน้าผากไหม
มันไม่เถิกเว้ย
ไม่สมมุติไงว่าเถิก
มันแค่กินลึกเฉยๆ
นี่มีวิธีนะคะนั่นก็คือการที่เราจะเอาอายแชโดว์นะสีน้ำตาลเทากับน้ำตาลประมาณนี้นะมาผสมกันช่วงนี้นะเจ๊ทำทุกวันเลยนะเพราะว่าเจ๊ก็หัวเถิกเหมือนกันไงอ่าแล้วก็เปิดเถิกขึ้นมาอย่างนี้นะเราก็ ทำแบบนี้ โต๊ะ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  นี่เห็นป่ะมันเข้มขึ้นแล้วเห็นไหมอันนี้ปิ่มใช้อายแชโดว์แบบสีน้ำตาลเข้มดำๆแล้วนะเพราะว่าปิ๊งมัน ดำมากเลยตอนเนี้ย นี่เห็นป่ะผมลงโอ้โห
ตลกสัส
ดู ดูดูดูความต่างของสองข้างเห็นป่ะอันนี้ดูมีผมอันนี้ล้านมากเลย
เฮ้ยแต่เราชอบฝั่งนี้มากกว่าเท่กว่า
เห็นได้เห็นได้เห็นได้ไม่ในในในแบบว่าอันนี้ว่าเอาไว้สอนน้องๆผู้ชายไงที่หัวเถิกมากๆแล้วแบบเราไม่มั่นใจไงเออก็เนี่ยสอนเอาไว้เราก็ถ้ายิ่งถ้ามีแฟนนะยิ่งดีใหญ่เลยไปขโมยเครื่องสำอางแฟนใช้ได้เพราะยังไงผู้หญิงนะก็จะต้องมีอายแชโดว์สีแบบประมาณเนี้ยไงก็มีปัดแก้มเนี่ยไหนๆใช้
อ่านี่เท่กว่า
NARS เราก็เลยใช้ NARS Orgasm เลย Limited Edition นะ นี่ปิ๊งจะใช้ Limited Edition ในปิ๊งเลยนะเป็นพี่ที่ประเสริฐมากอะตุ้ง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 
จะภาพตัดแล้วนะ
ชึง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  มันไม่ชมพูเลยอะปิ๊งเพราะปิ๊งดำมากอะชึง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 อ่าชมพูแล้วคราวนี้เราก็มา contour ดั้ง เราจะ contour ดั้งแค่ข้างเดียว <laughs> ก็จะใช้สีน้ำตาลอันนี้ด้วยความที่ปิ๊งเนี่ยเขาเป็นคนที่ผิวเข้มนะ จุ๊บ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 น่า เห็นปะเห็นความต่างปะ เห็นความต่างปะอ่าคราวนี้เสร็จแล้วนะเราก็มาใช้ไฮไลท์เลยเราใช้ไฮไลท์ Hourglass นะคะเราใช้สองอันนี้รวมกันนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอันนี้นะน่าสนใจมากเลยอันนี้นะคะยี่ห้อ Essence เบอร์ศูนย์หนึ่งนะปิ่มว่าไฮไลท์อะอันเนี้ยสวยมากปิ่มชอบมากเลย แล้วก็ เอาแปรงนะคะมาทา เอาแตะสีไฮไลท์อย่างนี้แต่ข้อเสียของมันคือมันจะแบบมันจะมี dust ออกมาเยอะอะพวกผงอะ
Dust แปลว่าฝุ่นนะครับ อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้เลยยังมีฝันที่เธอต้องคอย
โอเคต่อไปนะคะ
ต้อง
เราก็มาทาลิปสติกกันเลย
คว้า จง
สีเดียวกับที่แกทาให้ฉันเนี่ยแหละ
กับฉันเลย
เราจะทาแค่ครึ่งปากเท่านั้น อือ อือโอ้ยเจ๊ใช้แปรงดีกว่า
นี่สัญญาก่อนนะว่าต้องลบหน้าให้ฉันก่อน
เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จเนี่ยน้องชายปิ่มก็จะนอนเลยเพราะว่านางไม่ได้นอนมาตั้งแต่เที่ยงแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ไปไหนตอบสิ
เที่ยว
นี่อันนี้นักเรียนเจ๊ซื้อให้
พอแล้วฉันสวย
นี่ปิ๊งดูสีด้วยความที่เมื่อกี้เนี่ยสีมันไม่ค่อยเข้มนะคะเราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมานะดู
มิงชอบสีนี้นะ
อ้า โอ้โหเข้มดั่งใจได้ใจพี่มากเลยน้องเอ้ยอ้าปะอ่า เลิศมาก
พอยัง
เสร็จ แป๊บหนึ่งนะเจ๊มีวิกผม
พอเหอะอย่าพยายามอีกเลยมาหาละอนาคตมีลูกลูกงงยังไงเนี่ย
ทำไมปิงหน้าเหมือนเจ๊ป๊อปเลยวะ
อ้าว
เฮ้ย แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งหญิง แต่งชาย แต่งหญิงแต่งชายก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะแล้วก็ <laughs> แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอะไรวะอย่าลืมแชร์ค่ะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย <laughs> ปิงเป็นไรวะ
ดับดับ
แล้วแล้ว